ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบ scalping ใน Time Frame เอ็ม หนึ่ง รับรองว่าคลิปนี้ถูกใจคุณแน่นอนครับ ระบบเทรดในวันนี้นะครับ เป็นระบบเทรดที่เรียบง่าย แล้วก็สามารถเทรดได้ทั้งในมือถือและคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนหน้านี้ได้มีการสอนตั้งค่าในคอมไปแล้วนะครับ วันนี้ก็มาสอนตั้งค่าในแอปพลิเคชัน ซึ่งหลายท่านนะครับ มาตั้งค่าในมือถือก็ไม่สามารถตั้งค่าได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตั้งค่าไปพร้อมกัน ด้วยระบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีหลายหน้าจอก็สามารถเทรดทำกำไรได้ในทองคำก่อนที่จะไปรับชมนะครับ รบกวนกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ต้องบอกก่อนว่าระบบเทรดนี้เนี่ยไม่ว่าจะ backtest ตอนไหนก็ยังสามารถทำกำไรได้อยู่นะครับ แต่ก็จะมีจุดที่เขาแพ้อยู่เหมือนกันก็คือตลาด sideway นะครับ แต่ในช่วงตลาดเป็นเทรนด์เนี่ย win rate ก็จะค่อนข้างสูง คลิปแรกของระบบเทรดนี้นะครับห่างกันประมาณ สิบ เดือนนะครับ ใครอยากดูคลิปแรกก็สามารถไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ เรามาเริ่มตั้งค่าไปพร้อมกันเลยครับ หลังจากที่เข้ามาในแอป เอ็ม ที ไฟว์ แล้วนะครับ ก็แตะไปที่หน้าจอ หนึ่ง ครั้ง หลังจากนั้นก็แตะไปที่สัญลักษณ์นี้นะครับ เพื่อเข้าไปที่หน้าจอ Indicator นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนลงไปนะครับ หาคำว่า Bill William นะครับ ในโหมด Bill William นะครับ จะเห็น Alligator อยู่นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ เราจะเข้ามาสู่หน้าพารามิเตอร์ของ Alligator นะครับ เพื่อตั้งค่านะครับ สามารถตั้งค่า period ได้ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมตั้งค่าวิธีเป็น exponential นะครับ ใช้กับเป็นโค้ดนะครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ สิ่งสำคัญก็คือต้องกดบันทึกด้วยนะครับ ถ้าไม่กดบันทึกเนี่ย เราก็ต้องกลับมาตั้งค่าใหม่นั่นเองนะครับ เมื่อกดบันทึกแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตา indicator แบบนี้มานะครับ เราจะเริ่มจากการ backtest ฝั่ง sell กันก่อนนะครับ ส่วนใครที่อยากดูเงื่อนไขแบบละเอียดและครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปแบบละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ถ้าดูแล้วชอบแล้วนำระบบไปใช้ได้กำไรก็แค่กดไลค์และกดติดตามช่องนี้ไว้แค่เท่านั้นเองนะครับ หรือมีคอมเมนต์อะไรมาแนะนำพูดคุยกันเพื่อพัฒนาต่อยอดไป ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ช่วยกันสร้างสังคมที่ดีในการเทรด แชร์ออกไปให้กับเพื่อนๆที่เทรดอยู่นะครับ เขาอาจจะได้เจอระบบง่ายๆ แล้วก็ทำกำไรได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปเครียดนะครับสำหรับผมแค่ได้ให้ก็สุขใจแล้วนะครับ หวังว่าระบบนี้จะช่วยให้เพื่อนๆพี่ๆทำกำไรได้ เดี๋ยวมา backtest ไปพร้อมกันนะครับ เอา Fibo อาร์ อาร์ มาจับนะครับ จุดนี้เป็นเงื่อนไขฝั่ง sell นะครับ ปิดเป็นแท่งแดงลงมาแล้วก็ sell แล้วก็ เอส แอล ที่ high นะครับ เก็บ ที พี หนึ่งเท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงจุดนี้ การที่เขามาสัมผัสเส้นแต่ละเส้นของเรานะครับ ถ้าเขาอยู่ด้านล่างแบบนี้เนี่ย เราก็รอให้เขาปิดแดงแล้วก็ take action จุดนี้นะครับ เรา sell แล้วก็โดน เอส แอล ไปนะครับ เรา sell ที่แท่งแดงนะครับ แล้วก็ เอส แอล ที่ high ของแท่งนะครับ จากนั้นก็จะมีจุดนี้นะครับ ปิดเป็นแท่งแดงนะครับ เราก็ take action sell เลยนะครับ เก็บ ที พี หนึ่งเท่า เอส แอล ที่ high นะครับ ก็สามารถทำกำไรได้นั่นเอง จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดเงื่อนไขฝั่ง sell เช่นเดียวกันนะครับ sell เมื่อปิดแท่งแดงนะครับแล้วก็เก็บ ที พี หนึ่งเท่าได้นะครับจุดสำคัญของระบบนี้นะครับต้องรอให้แท่งเทียนปิดก่อนนะครับและที่สำคัญต้องมีโบรกเกอร์ที่มี spread ต่ำนะครับจุดนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับปิดแดงแล้วก็ take action sell เก็บ ที พี หนึ่งเท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อมาก็จะเป็นจุดนี้นะครับ sell แล้วก็ เอส แอล ไว้ที่ high นะครับเก็บ ที พี หนึ่งเท่าได้เช่นเดียวกันนะครับถัดมาอีกนะครับกราฟขึ้นมาสัมผัส Alligator ของเราแล้วก็ปิดเป็นแท่งแดง สังเกตว่ากราฟเนี่ยอยู่ใต้ Alligator ทั้ง สาม เส้นนะครับก็จะเป็นจุดเข้าที่คุณภาพมากๆ เงื่อนไขฝั่ง sell นะครับก็ประมาณนี้นะครับอาจจะเบื่อฝั่ง sell กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขฝั่ง buy กันดูบ้างนะครับว่าเราจะ take action ฝั่ง buy เนี่ยสามารถทำกำไรได้ไหมด้วยเงื่อนไขแบบเดียวกันนะครับจะเห็นว่ากราฟเมื่อสักครู่นะครับมีข่าวออกนะครับข่าวเนี่ยก็กระชากลงมานะครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเรารอให้กราฟเนี่ยอยู่ในสภาวะคงที่สักนิดนึงนะครับค่อยมาหาจุดเข้าเทรดกับกราฟปัจจุบันนะครับเรามาดูเงื่อนไขฝั่ง buy กันก่อนนะครับเริ่มจากบริเวณโซนนี้นะครับเราจะรอให้กราฟเนี่ยขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้นนะครับแล้วก็ปิดเป็นแท่งเขียวเราก็จะ take action buy นะครับอย่างเช่นเงื่อนไขบริเวณนี้นะครับเราสามารถเปิด buy นะครับแล้วก็ เอส แอล ที่ low ของ พี เอ ก่อนหน้าได้นะครับเก็บ ที พี หนึ่งเท่าได้เช่นเดียวกันนะครับจุดนี้นะครับเราก็เปิด buy ได้นะครับแต่จุดนี้เนี่ยกราฟวิ่งไม่ถึง ที พี นะครับกราฟลงมาเคลียร์ เอส แอล ก่อนนะครับเราก็รอเงื่อนไขถัดไปที่ปิดเป็นแท่งเขียวนะครับอย่างเช่นบริเวณนี้นะครับเมื่อปิดเป็นแท่งเขียวนะครับเราก็เปิด buy นะครับใครที่มีปัญหาเรื่อง spread กว้าง spread ถ่างก็จะโดนเคลียร์ เอส แอล ในจุดนี้นะครับสำหรับผมนะครับ spread ค่อนข้างแคบนะครับดูจาก spread ณปัจจุบันนะครับที่เคลื่อนที่อยู่ในกราฟนะครับก็จะเห็นว่า spread แคบมากๆนะครับใครสนใจสมัครใช้งานโบรกเกอร์เดียวกันนะครับก็คลิกไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับจะเห็นว่าจุดนี้นะครับมีการปิดแดงแล้วปิดเขียวดันขึ้นไปนะครับเราก็ เอส แอล ไว้ที่ low ของแท่งนะครับแล้วก็เก็บ ที พี หนึ่งเท่าได้ ถัดมาก็จะเป็นบริเวณโซนนี้นะครับก็เก็บ ที พี หนึ่งเท่าได้เช่นเดียวกัน จุดนี้ก็เก็บ ที พี หนึ่งเท่าได้นะครับจะสังเกตนะครับเมื่อกราฟขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้น Alligator ทั้งหมดนะครับกราฟก็จะวิ่งขึ้นไปได้ไกลเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นเขาก็มีการย่อลงมาที่เส้น Alligator และปิดเป็นแท่งเขียวตรงจุดนี้ก็ Take Action Buy เก็บ ที พี หนึ่งเท่าได้เช่นเดียวกันนะครับเรามาถึงกราฟปัจจุบันนะครับจะเห็นว่ามีการปิดเป็นแท่งแดง แล้วก็อยู่ใต้ Alligator ทั้ง สาม เส้นนะครับเรา Take Action Sell ตรงจุดนี้เลยนะครับแล้วก็รอเก็บกำไรที่ ที พี หนึ่งเท่า เดี๋ยวมาดูกันว่ากราฟจะวิ่งไปถึง ที พี หนึ่งเท่าได้ไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งคลิปให้เร็วขึ้นนะครับเพื่อที่เพื่อนๆพี่ๆจะได้ไม่รอนานนะครับใครที่ชอบระบบนี้นะครับอย่าลืมนำไป back test แล้วก็ forward test ก่อนนะครับเพื่อความชำนาญในระบบนะครับไม่ใช่เพื่อหา win rate แต่อย่างใดนะครับให้จดจำจุดเข้าของตัวเองให้ได้นะครับแล้วก็อย่า overtrade นะครับด้วยความเป็นห่วงจากตัวผมเองนะครับก็ money management ดีกว่านะครับเก็บกำไรตามความเหมาะสมของพอร์ตนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนจนเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้เสียหายมากกว่าได้กำไร นะครับคำเตือนนะครับสำหรับคนที่พอร์ตแตกใหม่ๆนะครับไม่ว่าคุณจะเอาระบบเทรดอะไรไปเทรดเพื่อที่จะเอาคืนนะครับสุดท้ายคุณจะพอร์ตแตกอยู่ดี เพราะฉะนั้นพักเทรดก่อนให้ใจเย็นก่อนนะครับถ้าคุณพอร์ตแตกมาสิ่งแรกที่คุณควรดูไม่ใช่เรื่องระบบเทรดนะครับแต่เป็นเรื่องของการ money management การบริหารจัดการเงินทุน บริหารแบบไหนออกหลอตแบบไหน ใช้อารมณ์ในการเทรดไหมนะครับมาดูกันครับว่าออเดอร์นี้จะ ที พี หนึ่ง เท่าได้ไหมนะครับเด้งถึง สอง ครั้งนะครับแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่กราฟวิ่งไป ที พี หรือ เอส แอล เลยนะครับอ่าก็จะเห็นว่ากราฟนะครับสามารถชน ที พี ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าชอบระบบนี้นะครับขอเพียงอย่างเดียวกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ด้วยความสุภาพ แล้วมาปราบกราฟทองคำไปพร้อมกันครับเจาะลึกให้เข้าใจพร้อมทำกำไรอย่างยั่งยืน เอาคืนตลาดแบบมีวินัย กดติดตามช่อง ทู เค Trading ไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดเทคนิคทำกำไรในตลาด Forex และทองคำแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณทำกำไรได้มากกว่าที่เคยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ